แฟนบอกว่าที่นี่จะกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเขาแล้วประเด็นก็คือในเนี้ยร้อนมากไม่ใช่แค่คนนะที่ร้อนน้องปลาก็ร้อนค่ะขนาดเอาสแลนเขียวขึงไว้ก็ยังไม่พอไปเห็นรีวิวเจ้าตัวนี้มาฉนวนกันความร้อนของแบรนด์
แล้ว ไม่ ค่ะ พอ ของ
Alumix คือในคลิปอะเขาติดตรงโรงจอดรถว่าน่าจะใช้ได้กับโรงปลาของแฟนเหมือนกันของแบรนด์นี้มาเพราะรีวิวเขามีด้านหนึ่งเป็นฟอยล์ตาข่ายเสริมแรงความทนทานส่วนอีกด้านจะเป็นฟอยล์สะท้อนความร้อนขนาดให้เลือกที่เราเลือกมานี้จะเป็นแบบสิบเมตรสามารถติดตั้งได้ง่ายด้วยตนเองอุปกรณ์แค่ไม่กี่ชิ้นเองค่ะเราว่ามันสะดวกมากๆเลยนะไม่ต้องไปจ้างช่างให้วุ่นวายปวดหัวแค่วัดตัดแล้วก็ติดเท่านั้นเองติดอุณหภูมิ
เรา เลือก เน้น มีความ ส่วน มีขนาด ค่ะ เมตร ใช้ ค่ะ นะ แค่ ก่อน
สี่สิบสามจุดสาม องศาติดที่กำแพงด้านนี้นะเพราะว่าตรงนี้มีคอมแอร์อยู่ด้วยทำให้อากาศร้อนพัดมาที่โรงเพาะปลาเต็มๆฉนวนกันความร้อนไปต้องดีขึ้นแน่ๆวัสดุที่ใช้ติดก็หาได้ง่ายๆจากที่บ้านจะใช้เป็นเทปกาวสองหน้าไปง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะต่อด้วยตัวช่วยอีกนิดนึงก็ทำให้แผ่นฉนวนความร้อนแน่นคงทนค่ะเห็นแผ่นใหญ่แบบนี้แต่น้ำหนักเขาเบานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันนะหลังติดอุณหภูมิลดลงตั้งแปดองศาเย็นสบายขึ้นมากเลยค่ะใครที่กำลังประสบปัญหาอากาศร้อนๆเหมือนกันแนะนำลองหาแผ่นฉนวนความร้อนมาติดดูนะได้ทั้งฝ้าเพดานกำแพงแบบเราก็ได้พิกัดให้แล้วค่ะ
เรา เพราะว่า ทำ ได้ วัส ใครจะ ติด ติด ค่ะ ค่ะ บ้าน ติด หรือ แบบ